พอคุณเช็คบิลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะในร้านอาหารสบายๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คุณช่วยจ่ายเพิ่มอีก1เหรียญยูโรได้ไหม นะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
จากเรื่องของตรงนี้นี่นะฮะก็ทำให้หลายคนเนี่ยนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องความอยู่รอดว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะสามารถอยู่รอดได้ไหมนี่ขนาดเจ้าของ ธุรกิจร้านอาหารแห่งหนึ่งในเบลเยียมเนี่ยไอเดียเก๋เลยนะต้องบอกว่าไอเดียเก๋ไอเดียปิ๊งไอเดียอย่างเงี้ยเรียกร้องความสนใจมากเจ้าของร้านอาหารเอเชียในเบลเยียมตั้งชื่อร้านอาหารด้วยคำภาษาไทยว่าสบายสบายเนี่ยธุรกิจแกไม่สบายนะฮะเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับเราเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในภูมิภาคของทวีปยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกันอย่างเช่น27ประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยหรือแม้แต่ในอังกฤษเองซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเผชิญเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเงินเฟ้อกับราคาพลังงานสูงอย่างมากๆหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าของกิจการร้านอาหารสบายๆที่อยู่ในเบลเยียมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีสาขาเดียวนะเขามีทั้ง20สาขาเนี่ยอยู่ในเบลเยียมแล้วก็กระจายอยู่ในหลายประเทศที่อยู่ในกลุ่มยูโรโซนนะครับเจ้าของคือนายมิเชลเดบรูมิเชลเดบรูเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเครือข่ายร้านอาหารอย่างที่ผมบอกไปว่าชื่อว่าสบายสบายเนี่ยนะฮะมีทั้ง20สาขาวันนี้เขาจำเป็นต้องงัดไอเดียนี้มาอยู่บนโต๊ะกินข้าวของคนที่เขาไปทานในร้านสบายๆนะ รู้ไหมครับว่าเป็นไอเดียอะไรทราบไหมฮะเป็นไอเดียที่แบบว่าเอาอย่างนี้นะ พอคุณเช็คบิลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะในร้านอาหารสบายๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คุณช่วยจ่ายเพิ่มอีก1เหรียญยูโร ได้ไหม นะ สมมุติว่าบิลมา200ยูโรเนี่ยนะฮะเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะในนั้นอาจจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ช่วยควักอีก1เหรียญยูโรได้หรือเปล่าเหรียญยูโรตอนนี้เท่ากับประมาณ38บาทเอากลมๆนะครับเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นว่าเมนูของโต๊ะในวันนั้นนอกจาก200ยูโรแล้วก็กลายเป็น201ยูโรนะฮะถามว่าทำไมทุกโต๊ะรบกวนให้จ่ายเพิ่มอีก1ยูโรได้หรือเปล่าแนวคิดของทางด้านมิเชลเดบรูคืออย่างนี้ครับ1เหรียญยูโรหรือ38บาทที่คุณจ่ายเนี่ยเท่ากับว่าคุณช่วยค่าไฟฟ้าของร้านอาหาร มันก็น่าใช้ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับยิ่งค่าไฟบ้านเราตอนนี้แพงๆนะในรอบเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยที่ใช้กัน4เดือนเนี่ยโอ้โหขึ้นมา 4.78 เนี่ยนะฮะคือแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยตอนนี้ที่เรากำลังใช้กันอยู่เนี่ยนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องมีไอเดียนี้นะครับเจ้าของของร้านอาหารที่มีชื่อว่าสบายสบายเนี่ยนะครับบอกว่าคือลองคิดดูนะถ้าทุกโต๊ะจ่าย1ยูโร และทุกโต๊ะจ่าย1ยูโรในทั้งหมด20สาขา เขามองเล่นๆเลยนะเท่ากับว่าเขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกเดือนละ 100,000 ยูโร ไม่น้อยนะครับ 100,000 ยูโรเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเขาจะมีจากการที่ทุกโต๊ะจ่ายเพิ่มแค่1เหรียญยูโรเนี่ยเป็นเงิน 3.8 ล้านบาท ทั้งหมดนั้นอยู่ตรงไหนอยู่บนที่เขามองว่ามียอดขายเฉลี่ยเดือนละประมาณ 100,000 โต๊ะ 100,000 โต๊ะเข้ามา1โต๊ะออกไปเข้ามาอีก2โต๊ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมต้องคิดไอเดียนี้ ขณะนี้ค่าไฟในยุโรปเนี่ยสุดแสนจะแพงและกรีดกระเป๋าของคนเป็นเจ้าของธุรกิจกันแบบเช่นเข้าเนื้ออยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการซึ่งเกิดขึ้นจากการคว่ำบาตรกับทางด้านของรัสเซียเนื่องจากประเทศยุโรปนั้นยึดถือในหลักการของการที่ไม่ลุกล้ำอธิปไตยใครและก็ละเมิดในเรื่องของการทำสงครามเกิดขึ้นนี้ก็ค่อยๆทยอยถูกไหมครับทยอยในการคว่ำบาตรมาตรการไฟฟ้าพลังงานจากรัสเซียต่อเนื่องโดยการที่จะเริ่มไม่รับ นะเรื่องการซื้อพลังงานจากทางด้านของรัสเซีย 5 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะเหลืออีกเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับ แน่นอนครับและนั่นก็หมายความว่าทำให้อะไรฮะราคาพลังงานก็ถีบตัวสูงขึ้นในตลาดโลกถูกไหมครับประเทศต่างๆต้องหา ตัวสำรองของพลังงานจากหลายประเทศซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำมาค้าขายกันเลยก็ต้องไปว่าด้วยสัญญาตกลงกันอะไรต่างๆย่อมแน่นอนครับย่อมซื้อเข้ามาเพื่อทั้งสำรองด้วยและใช้ด้วยในภาวะที่ราคาตลาดโลกมีราคาแพง และนั่นกลายเป็นปัญหาหนึ่งที่ตอนนี้เกิดการประท้วงทั้งในฝรั่งเศสในหลายๆเมืองต่างๆผลักงานประท้วงบอกว่าไม่ไหวอ่ะคือยังไงเจ้าของกิจการหรือว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับต้องขึ้นรายได้ให้เขานะฮะแต่ว่าอันนี้เองเขามองมาที่ว่าลูกค้าที่มาทานในร้านอาหารเนี่ยน่าจะช่วยเขาได้เพราะฉะนั้นเขาบรรยายเบ็ดเสร็จเลยนะฮะพอเข้าไปทานปั๊บบนโต๊ะอาหารเขาเนี่ยจะมีแผ่นพับเป็นสีแดงนะฮะและเขียนด้วยตัวอักษรสีดำซึ่งข้อใจความในแผ่นพับตรงนั้นเนี่ยนะครับพอลูกค้านั่งปั๊บเนี่ยจะสะดุดเลย นะถ้าหากว่าสะดุดคือยังไม่สั่งเมนูก็จะเอาแผ่นพับสีแดงนี้มาอ่าน ทั้งหมดที่เขียนอยู่ในแผ่นพับสีแดงนี้อธิบายถึงสถานการณ์ราคาพลังงานที่แพงและมีผลกระทบต่อ เจ้าของร้านและธุรกิจร้านอาหารที่คุณกำลังนั่งอยู่ในร้านขณะนี้และจะไปจบขมวดปมสุดท้ายของแผ่นพับสีแดงตรงที่ว่าถ้าคุณสนับสนุนให้ร้านของเราได้ไปต่อเอาแบบภาษาบ้านๆนะฮะ ช่วยจ่ายเพิ่มอีก1เหรียญยูโร38 บาท นะ <laughs> ครับก็ปรากฏว่าถามว่ามีคนเห็นด้วยหมดเลยไหมคือเจ้าของร้านบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยสนับสนุนนะยอมควัก1ยูโรแต่ไปเจออยู่คนหนึ่งครับนะฮะเป็นนักแสดงและเป็นนักประพันธ์บทละครเวทีชื่อนายเจโรมฮอฟแมนอายุ35 ปีพอแกอ่านแผ่นพับเสร็จแกบอกงี้เลยครับว่า คือรู้ไหม เวลานี้ทุกคนก็ยากลำบากขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะ และมันก็ไม่เป็นธรรมกับลูกค้าเลยนะครับนะถ้าลูกค้าจะต้องมานั่งรับผิดชอบภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นถามว่าใครควรรับผิดชอบเขาบอกว่ารัฐบาลจะต้องช่วยสนับสนุนในเวลาเดียวกันมากกว่านะฮะก็เป็นว่าคนนี้อาจจะไม่ได้ควักเหรียญยูโรให้กับเจ้าของร้านหรอกครับแต่ก็มีมุมมองที่บอกว่าโอ้เขาก็ยากลำบากเหมือนกันนะฮะถ้าเขาจะมาต้องมาช่วยร้านอาหารอย่างเงี้ยเพียงแค่มันจะเป็นแค่ยูโรเดียวก็พอเถอะแต่เขาก็มองว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เองนี่นะครับ มิเชลเดบรูซึ่งเป็นเจ้าของร้านสบายๆจริงๆมันเป็นชื่อไทยนะ SABAI อย่างเงี้ยและอ่านแบบไทยเลยนะแล้วก็เป็นขายอาหารเอเชียด้วยซึ่งแน่นอนครับผมว่าในนั้นมีเมนูอาหารไทยนี่นะฮะเขาบอกเลยครับว่าคือบางร้านตัดสินใจเลือกขึ้นราคาแบบถาวร นะแต่ร้านเขาตัดสินใจไม่ขึ้นราคา นะแต่ตัดสินใจว่าจะเลือกขึ้นบอกมันก็คือ service charge ก็ได้ครับขอเรียกขึ้นค่า service charge แค่ยูโรเดียวนะครับเพราะเขามองว่าหวังนะว่าวิกฤตราคาพลังงานคงจะจบสิ้นเร็ววันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลือกจะไม่ขึ้นราคาก็หาร้านอย่างนี้ยากนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยภาคธุรกิจมีอยู่ไม่กี่อย่างครับขึ้นราคาแล้วไม่ลง 2ไม่ขึ้นราคาหรอกแต่ลดปริมาณลดขนาดลดไซส์แต่อันนี้มาเจอครับไม่ขึ้นราคาหรอกครับแต่ขอสักเหรียญหนึ่งเป็นค่า service charge ได้ไหมนะครับไม่รู้ร้านอาหารไทยจะเอา แนวคิดนี้ไปใช้กันยังไงก็ลองดูกันดีๆนะฮะถ้าสนับสนุนแนวคิดนี้ผมว่ามันก็ work ดีนะครับดูแล้วก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับงั้นถามท่านผู้ชมไปเลยนะครับว่า อย่างเมื่อสักครู่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของว่าเศรษฐกิจโลกที่เลวร้ายยังมาไม่ถึงตามมุมมองของ IMF ท่านผู้ชมคิดว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเศรษฐกิจโลกที่เลวร้ายยังเดินทางมาไม่ถึงเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อครับถ้าไม่เชื่อก็พิมพ์ไม่เชื่อแล้วส่งมาเลยนะครับนี่แหละครับก็เป็นการปรับตัวของบรรดาธุรกิจร้านค้าต่างๆเพราะว่ามันจะไปกันไม่รอดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่น่าสนใจก็ไม่รู้นะถ้าหากว่าเป็นบ้านเราเนี่ยนะครับ ติ๊บก็ไม่เชิง <laughs> แต่เจ้าของร้านจะบอกว่าช่วยนะครับสนับสนุนร้านค้า สัก เหรียญ10 บาท1เหรียญได้ไหมมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง YouTube BTimes ด้วยนะครับขออนุญาตดื่มน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ